มือใหม่นะครับอยากเริ่มต้นหารายได้จากการเทรดนะครับก็จะมีแพลตฟอร์ม IQ Option นะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนจำนวน สามร้อย บาทนะครับหรือว่าจะเป็น สิบ ดอลลาร์ก็สามารถลงทุนได้แล้วนะครับซึ่งจะสามารถทำได้ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสร้างรายได้จากการเทรดบน IQ Option นะครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆสามารถซื้อขายสกุลเงินต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตดัชนีต่างๆ หรือว่าทองคำก็สามารถทำได้นะครับซึ่งเนื้อหาในคลิปเนี่ยผมก็จะมาอธิบายก่อนนะครับว่าแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า IQ Option เนี่ยมันคืออะไร เราจะสามารถเทรดบนแพลตฟอร์มนี้ได้ยังไงนะครับแล้วก็ในช่วงที่สองเนี่ยผมก็จะพาไปดูนะครับว่าฟังก์ชันต่างๆในเว็บไซต์หรือว่าในแพลตฟอร์มเขาเนี่ยเราสามารถเทรดคู่เงิน หรือว่าเทรดทองคำเทรดคริปโตอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูบนฟังก์ชันในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ในช่วงที่สามเนี่ยผมก็จะพาไปดูนะครับว่าจะมีวิธีการสมัครเปิดบัญชีกับ IQ Option ได้ยังไงนะครับ แล้วก็จะสามารถเปิดบัญชีทดลองได้ยังไงนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากจะลองทดสอบดูก่อนนะครับ อาจจะลองแบบว่าเปิดบัญชี demo เทรดลองดูก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพาไปดูบนเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายเนี่ยผมก็จะพาไปดูในฟังก์ชันต่างๆ ที่บนแพลตฟอร์ม IQ Option นะครับ คือเราจะสามารถใช้ indicator หรือว่าใช้แบบว่าฟังก์ชันต่างๆ ได้ยังไงในการเทรดนะครับ เพราะว่าเทคนิคการเทรดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ มันอาจจะต้องมี indicator มาช่วยในการเทรดบ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูบนกราฟกันนะครับ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมเป็นสายเทรดสั้นอยู่แล้วหรือว่า scalper อยู่แล้วเนี่ย ผมก็จะมาแชร์วิธีการเทรดแล้วก็เก็บสั้นให้ดูนะครับ ว่าเราจะสามารถเริ่มต้นสร้างรายได้จากการเทรดบน IQ Option ได้ยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามในคลิปนี้เลยครับ ซึ่งแพลตฟอร์ม IQ Option นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆเนี่ยก็ซื้อขายได้ทั่วไปเลยนะครับ ใครเทรด Forex อยู่ ใครเทรดคริปโตเนี่ยก็สามารถเทรดบนเว็บไซต์นี้ได้นะครับ ซึ่ง IQ Option เนี่ยเขาก็มีคู่เงินให้เทรดเยอะเลยนะ เนี่ยก็จะเป็นคู่ อี ยู นะครับ ยู เจ เอ ยู จี ยู อะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นทองคำก็มีนะนะครับ เนี่ยทองคำน้ำมันก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นแร่เงินก็สามารถเทรดได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเงินดิจิตอลเนี่ย Bitcoin Ethereum นะครับ ก็มีให้เทรดเยอะเลยนะนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเขาก็มีผู้ใช้ประมาณ ห้าสิบ ล้านคนแล้วนะครับทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีคนใช้งานเยอะเหมือนกันนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเปิดบัญชีกับ IQ Option ได้เลยนะครับ ซึ่งการลงทุนนะครับ การลงทุนเนี่ยก็จะลงทุนได้ขั้นต่ำหนึ่งเหรียญนะนะครับ มันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะมีต้นทุนที่ต่ำมากนะครับ แล้วก็การฝากเงินเนี่ยก็เริ่มต้นฝากแค่ สิบ เหรียญเองนะครับเนี่ยนะครับเริ่มต้นฝากแค่ สิบ เหรียญเองนะครับ ซึ่งการฝากเงินเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถโอนผ่านธนาคารได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกสบายมากเลยนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ เทรดบนเว็บไซต์ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะเทรดบนมือถือก็ได้นะนะครับ แบบว่า iPhone หรือว่าเทรดบน Android เทรดบน iPad เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับ หรือว่าใครใช้ Mac ใช้ Windows เนี่ยก็สามารถเทรดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบัญชีทดลองเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปิดบัญชีทดลองได้นะนะครับเขาก็จะให้เงินบัญชีทดลองเนี่ยอยู่ที่หมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองทดสอบระบบของแพลตฟอร์มเขาหรือว่าจะลองลองแบบว่าเทรดเทคนิคของเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้นะครับด้วยเงินทดลองนั่นเองนะครับ ต่อไปเนี่ยวิธีการดาวน์โหลดแพลตฟอร์มเนี่ยก็เพื่อนๆก็สามารถ search บน Google นะครับแล้วก็พิมพ์ IQ Option ไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นหน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดแอปของเขาเนี่ยหรือว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเทรดบนเบราว์เซอร์เขาได้นะนะครับ หรือว่าใครอยากจะแบบดาวน์โหลดเป็นแอปมาก็สามารถทำได้นะครับ ก็กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เทรดบนโทรศัพท์มือถือเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเข้าที่ App Store นะครับ หรือว่าเข้าที่ Play Store อะไรพวกนี้ของ Android เนี่ย เพื่อนๆก็ search ไปเลยนะครับว่า IQ Option นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถเริ่มต้นเทรดได้เลยนะครับ ต่อไปการเปิดบัญชีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดคลิกลงทะเบียนตรงบริเวณด้านบนขวาได้เลยนะครับ ก็กดคลิกลงทะเบียนไปเลย ซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ เพื่อนๆแค่ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็อาจจะมีการยืนยันทำ เค วาย ซี สักหน่อยนะครับ ก็สามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเพื่อนๆสมัครบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเมื่อเพื่อนๆล็อกอินเข้ามานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถเช็คข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ นี่เพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเงินฝากของเพื่อนๆนะนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็กดฝากเงินตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเริ่มทำการซื้อขายได้เลยก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวประวัติต่างๆนะครับ ซึ่งการถอนเงินการฝากเงินเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถจัดการตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นในส่วนการฝากเงินเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดตรงพอร์ตลงทุนนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยการฝากเงินเพื่อนๆก็กดตรงฝากเงินตรงนี้นะครับ ซึ่งการฝากเงินเนี่ยก็จะง่ายมากเลยนะ เพื่อนๆก็แค่โอนเงินผ่านธนาคารต่างๆ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะฝากเงินผ่านธนาคารนี้นะครับ ผมก็กดธนาคารนี้ไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยอดจำนวนที่ผมต้องการจะฝากนะ สมมติว่าผมต้องการที่จะฝาก หมื่น เหรียญเนี่ย ผมก็กดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็กดฉันยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทำการชำระไปเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดตรงนี้ไปแล้วนะครับทำการชำระไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆสแกนจ่ายได้เลยนะครับ มันก็จะง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ต่อไปเพื่อนๆก็ไปเช็คยอดในบัญชีของเพื่อนๆนะครับ ว่าเงินเข้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาลองไปดูบนกราฟกันนะครับ ว่าบนกราฟลักษณะแพลตฟอร์มเขาเนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรต่างๆ ให้เราใช้งานบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบนกราฟกัน ลักษณะหน้าตาแพลตฟอร์มในการเทรดของ IQ Option ก็เป็นจะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ ซึ่งหน้าตากราฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเมนูต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์การใช้หรือว่า tools ต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะลองอธิบายตั้งแต่ตรงโซนนี้นะครับ ซึ่งโซนตรงฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เพื่อนๆก็สามารถเช็คพอร์ตหรือว่าบัญชีลงทุนของเพื่อนๆได้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งพอร์ตทั้งหมดเนี่ยก็จะแสดงนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเทรดอยู่เนี่ยนะครับ สมมติว่ามีออเดอร์ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาขึ้นออเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเช็คนะครับว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับ เข้าเข้าราคาตรงไหนอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็กดพอร์ตลงทุนตรงนี้นะครับ ซึ่งพอร์ตลงทุนเนี่ยก็จะมีดำเนินการอยู่นะครับ แล้วก็คำสั่งล่วงหน้าก็คือ pending order นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าออเดอร์ไหนที่แบบว่าเปิดตำแหน่งอยู่เนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าออเดอร์ไหนที่มันตั้ง pending order อยู่นะครับ ตั้งซื้อขายล่วงหน้าอยู่ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ต่อไปประวัติการซื้อขายเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถกดคลิกได้ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประวัติการซื้อขายทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์ตลาดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถอ่านข่าวตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์ทุกคู่เงินเลยนะ คริปโตก็มี หรือว่าจะเป็นคู่เงินต่างๆเนี่ยก็มีหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่จำเป็นจะต้องใช้เนาะนะครับ ต่อไปด้านมาด้านล่างกันบ้างนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าการปรับแต่งกราฟต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของแท่งเทียนนะครับ เนี่ยมันก็จะมีแท่งเทียนแบบเป็นแท่งแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นแท่งเทียน candlestick นะครับ หรือว่าจะเป็นเป็นเส้นแบบนี้ก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ใช้เป็นแบบนี้กันเนาะ แบบเป็นแท่งเทียนกันใช่ไหมครับ นี่ปรับสีได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสีเขียวกับสีแดงเนี่ยก็สามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะใช้แท่งเทียน bearish เป็นสีขาวนะครับ นี่ผมจะใช้แบบนี้นะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น time frame นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็น time frame นะครับ นี่มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ time frame เอ็ม ห้า นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็ม สามสิบ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หนึ่ง วัน สัปดาห์ หรือว่า time frame month เนี่ยก็มีหมดเลยนะครับ นี่ ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวชี้วัดต่างๆ หรือว่า indicator นั่นแหละครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับเนี่ยมันก็จะเขียนว่าตัวชี้วัดหรือว่า indicator นั่นแหละครับ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากใช้ Fibo หรือว่าอยากใช้ moving average อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้นะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นกรอบ time frame ของกราฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้แบบให้แบบว่ากราฟเนี่ยมันซูมออกเนี่ยหรือว่าปรับเป็น สามสิบ วันเนี่ยก็กดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าในคอมก็สามารถใช้เมาส์ก็ได้นะครับ มันก็จะสะดวกหน่อยนะครับ นี่ใช้เมาส์นะครับ ใช้เมาส์ลากได้นะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันการปรับแต่งกราฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูเรื่องเงินฝากหรือว่าเงินทุนเนี่ยเราจะสามารถเช็คเงินได้ตรงไหนนะครับ นี่เพื่อนๆก็สามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับ นี่กดตัวนี้นะครับ สีเขียว ซึ่งบัญชีจริงเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีฝึกหัดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเพิ่มเงินตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มแบบว่าให้สูงสุดถึงหมื่นดอลลาร์เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทดสอบก่อน อยากทดลองในการเทรดก่อนก็สามารถกดตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินฝากเนาะนะครับ นี่เพื่อนๆก็สามารถ deposit เงินหรือว่าฝากเงินตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปในการเทรดเนี่ยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเทรดได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินต่างๆนะครับ หรือว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทองคำน้ำมันเนี่ยเทรดได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นหุ้นก็เทรดได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถกดคลิกบวกตรงนี้ได้นะครับเนี่ย กดคลิกบวกตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น forex นะครับ หุ้น เงินดิจิตอลนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสินค้าผลิตภัณฑ์ทองคำเนี่ยก็สามารถเทรดได้นะครับ นี่ก็จะเป็น forex เนาะ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาลองสร้างรายได้จากการเทรด Bitcoin นะครับ นี่ก็จะเป็นกดเงินดิจิตอลตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญต่างๆมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมจะมาเทรดวันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับ Bitcoin อันนี้เนาะ อีกอีกอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น Bitcoin คูณร้อยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ ต้องควบคุมความเสี่ยงนะนะครับ ใครเริ่มต้นเทรดอยู่เนี่ยก็ลองใช้ตัวคูณน้อยๆก่อนนะครับ มันก็จะเรียกว่า leverage นะครับ ซึ่งถ้ายิ่งตัวคูณเยอะเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้เยอะด้วย แต่ว่ามันก็ต้องมีโอกาสเสียเยอะด้วยนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครเริ่มต้นลงทุนเนี่ย ลองไปทดสอบบนบัญชี demo ก่อนนะครับ หรือว่าใครอยากจะเริ่มต้นเทรดแล้วเนี่ย ก็ใช้เงินน้อยๆก่อน แล้วก็ใช้ตัวคูณน้อยๆนั่นเองนะครับ ผมก็จะเลือก Bitcoin อันนี้นะครับ ซึ่งตัวคูณเนี่ย หรือว่าเขาเรียกว่าการที่เราอยากจะทำกำไรเนี่ย มันก็สามารถใช้ตัวคูณหรือว่าเป็น leverage หรือว่าการให้กำไรเนี่ยมันทวีคูณได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะมีคูณสามคูณห้าแล้วก็คูณสิบนะครับ มันก็จะมีสูงสุดก็คือคูณสิบหรือว่าสูงสุดไปอีกเนี่ยมันก็จะคือคูณร้อยนั่นแหละครับ อันนี้จะเป็นเงินทุนที่เราอยากจะลงทุนนะครับ เนี่ยก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราสามารถเอ่อแบบว่า สมมติว่าอยากลงลงทุนร้อยหนึ่งเนี่ย ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถ กดเทรดไปเลยนะครับ ถ้าสมมติว่ากราฟมันจะขึ้นเนี่ย เพื่อนๆก็กดซื้อไป ซึ่งการซื้อครั้งนั้นเนี่ย เพื่อนๆจะใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสทำกำไรโดยแบบว่าใช้ตัวคูณนี่แหละนะครับ เนี่ยตัวคูณคูณสิบเนี่ย มันก็จะมาคูณให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ ซึ่งถ้าการเทรดเราได้กำไรเนี่ย เราใช้เงินลงทุนร้อยหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีโอกาสกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็นคูณสิบนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเยอะด้วยนะนะครับ มันก็จะเสียแบบว่า สิบ เท่าเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอใช้คูณสิบเมื่อไหร่เนี่ย เงินลงทุนเราก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์ทันทีนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสร้างรายได้จาก Bitcoin กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งเทคนิคผมเนี่ย ผมก็จะใช้เทคนิคการเทรดสั้นนะครับ หรือว่าการเทรด scalping นั่นเองนะครับ เทคนิคผมง่ายๆเลยนะครับ ผมก็ จะใช้แค่เส้นแนวรับแล้วก็เส้นแนวต้าน สอง เส้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีผมจะดูเนี่ย ผมจะใช้ time frame day เป็นหลักนะครับ ในการตีเส้นหาโซนในการเทรดนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ time frame day เนาะ อันนี้ก็จะเป็น time frame day ละนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมใช้เนี่ย ผมก็จะใช้เส้นนี้นะครับ นี่เส้นแนวนอน ผมก็จะตีเส้นทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นราคาสูงที่สุดนะครับ ปลายไส้เลย ผมก็จะตีด้านบนนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ ปลายไส้ของราคาแท่งเทียนเนี่ย หรือว่าของตัวเนื้อเทียนเนี่ย หรือว่า หรือว่าของตัวแท่งเทียนเนี่ย มันก็จะเป็นแนวรับแนวต้านดีๆนี่เองนะครับ ผมก็จะใช้โซนด้านบนสุดแล้วก็ด้านล่างสุดนี่แหละเป็นแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นกรอบโซนในการเทรดนะครับ ผมจะลอง ตีด้านล่างเพิ่มนะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยกรอบโซนในการเทรดนะของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนสีสักหน่อย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะได้เห็นชัดๆหน่อยเนาะ แล้วก็ปรับให้เส้นมันใหญ่สักหน่อยนะครับ ผมคิดว่าเส้นมันเล็กมาก มองไม่เห็นเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือกรอบโซนในการเทรด scalping ของผมนะครับ ต่อไปเนี่ย ผมดูแล้วนะครับว่าแท่งเทียน day เนี่ยเป็นแท่งเทียนสีสีเขียวนะครับ ซึ่งโมเมนตัมขา buy จะแรงกว่าโมเมนตัมขา sell แน่นอนนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยแท่งเทียน day เนี่ยมีเนื้อเทียนมีเนื้อเทียนเยอะมากนะ ก็คือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ แสดงว่าผมจะเทรดหน้า buy นะครับ จะปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูในกราฟอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจะมีโครงสร้างของแท่งเทียนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูใน time frame เอช โฟร์ กันนะครับ ผมก็จะไปตีกรอบใน time frame เอช โฟร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโซนในการเทรด scalping ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งการตีโซนเนี่ย ผมจะใช้แท่งเทียนปัจจุบันเป็นหลักนะครับ ซึ่งถามว่าเราจะตีเส้นแบบว่าโซนในการเทรดเนี่ยเราจะใช้แท่งเทียนไหนดีล่ะนะครับ ผมก็จะใช้แท่งเทียนก่อนหน้านะครับ แท่งเทียนก่อนหน้าของแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือแท่งเทียนนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งแท่งเทียนเนี่ยจะต้อง ทั้งแท่งเทียนสูงสุดเลยนะ แท่งเทียนหมายถึงว่าราคาสูงสุด แล้วก็ราคาต่ำสุดเนี่ยต้องครอบคลุมตัวแท่งเทียนปัจจุบันอยู่นะครับ ซึ่งณแท่งณปัจจุบันเนี่ยไอ้แท่งเทียนก่อนหน้าปัจจุบันเนี่ยมันราคาต่ำสุดเนี่ยก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาสูงสุดก็คือตรงนี้ มันครอบคลุมทั้งแท่งเทียนปัจจุบันอยู่ แสดงว่าผมสามารถตีกรอบราคาโซนในการเทรดได้นะครับใน time frame เอช โฟร์ นะครับ ผมก็ตีไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่โซนกรอบโซนเนี่ยมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้โซนนี่แหละในการเทรด scalping นะครับ ซึ่งถ้าราคาขึ้นมาชนด้านบนนะครับ ผมก็จะกด sell แต่ถ้าราคาวิ่งมาชนด้านล่างนะครับเนี่ยโซนเนี้ยผมก็จะกด buy ขึ้นไปนะครับ ผมคิดว่ากรอบราคาเนี่ยมันอาจจะกว้างไป ผมสามารถตีกรอบราคาให้มันแคบลงได้ ด้วยการเข้าไปที่ time frame เอช วัน นะครับ ซึ่งยิ่งถ้า time frame เล็กลงเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีความเสี่ยงมากเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะเทรด scalping เนี่ยควรจะเป็น time frame ใหญ่จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ายิ่ง time frame ใหญ่เนี่ยแนวรับแนวต้านจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แต่ถ้า time frame เล็กเนี่ย เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็จะไม่มีความแข็งแรงใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะโครงสร้างแท่งเทียนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งการเทรด scalping เนี่ย โครงสร้างเทรนเนี่ยจะต้องเป็น sideway นะครับ มันจะเหมาะสมในการเทรดมากกว่านะครับ ถ้าแต่ถ้าแบบว่า เทรนมันชัดเจนเนี่ยขาลงชัดเจนหรือว่าขาขึ้นชัดเจนเนี่ยเราไม่ควรเทรดสวนเทรนเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้า buy เนี่ยหรือว่าโมเมนตัมขา buy ดีกว่าเป็นเทรนขึ้นเงี้ยควรจะเทรดหน้า buy จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับก็ ลักษณะเทรนนะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น sideway นะครับ ก็สามารถเทรดได้นะครับ สามารถเทรดได้เลย เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่า time frame เอช วัน เนี่ยมันจะมีกรอบให้เทรดเยอะมากไหมนะครับ แต่ถ้ากรอบมันแคบมากเนี่ยมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยจะต้องครอบคลุมนะครับ ทั้งแบบว่าโซนราคาสูงสุดแล้วก็ราคาต่ำสุดเลยนะนะครับเนี่ยอย่างเช่นแท่งเทียนอันเนี้ยราคาต่ำสุด ราคาสูงสุดมันครอบคลุมแท่งเทียนปัจจุบันอยู่นะครับ ผมก็จะตีเส้นไปเลย นี่ตีเส้นไปเลยนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ นี่ตีเส้นแบบนี้ ผมก็จะได้โซนเทรดแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่ากรอบมันสั้นมาก กรอบมันแคบมากเลยอ่ะ อาจจะต้องเป็นแท่งเทียนก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะเป็นแท่งเทียนนี้เนาะ ผมก็จะเลื่อนเส้นขึ้นไป นะครับ ผมจะใช้แท่งเทียนสีเขียวนี้นะ กรอบมันจะได้กว้างหน่อย ถ้ามันแคบไปมันก็จะไม่ดีนะครับ มันอาจจะโดนสวิงก็ได้นะครับ บางทีกราฟอาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้นะครับ อ่ะ พอหนึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ จุดเข้าของผมเนี่ย ผมก็จะเข้าไป ใน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เพื่อหาจุดเข้านั่นเองนะครับ เอ็ม สิบห้า ก็นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย Bitcoin ไม่มี volume เลย <laughs> ราคา sideway มากนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะรอก่อนนะครับว่ากราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นมา ชนเส้น แนวต้านอันนี้ไหมนะครับ ผมก็จะกด sell ลงมานะครับ หรือว่าถ้ากราฟมันวิ่งลงมาด้านล่างเนี่ย โซนนี้เนี่ยผมก็จะกด buy ขึ้นไปนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้นะครับกราฟก็ได้ทำการวิ่งมาชนเส้นแนวต้านเส้นนี้แล้วนะครับ มันก็จะมี สอง เส้นนะครับเนี่ยก็คือเส้นสีฟ้าอันแรกอันนี้นะครับ แล้วก็เส้นสีฟ้าอันที่ สอง ก็คืออันบนนะครับ ซึ่งผมก็จะกด sell ไปเลยนะครับออเดอร์หนึ่งก่อน นี่ผมก็จะกด sell ไปก่อนนะครับ ก็คาดการณ์นะครับว่ากราฟเนี่ยจะกลับลงมาบริเวณโซนด้านล่างนะครับ แต่ถ้ากราฟมันกลับขึ้นไปอีกเนี่ยบริเวณเส้นสีฟ้าอันนี้นะครับ ผมก็จะกด sell อีกออเดอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะเปิดสองออเดอร์นะครับ แต่ถ้ากราฟมันขึ้นมาโซนนี้อีกนะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยผมก็จะเปิดสามออเดอร์นะครับ แล้วการตั้ง เอส แอล ผมเนี่ย ผมก็จะตั้งด้านบนสุดนั่นเองนะครับ ก็คือเหนือเส้นสีเหลืองขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเหนือเส้นสีเหลืองเนี่ย เส้นสีเหลืองก็คือ time frame day ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นมันก็ถ้ายิ่ง time frame ใหญ่เนี่ย มันก็จะยิ่งมีแนวต้านที่แข็งแรงใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็จะตั้ง เอส แอล บนเส้นนี้แหละครับ เพื่อที่แบบว่ากราฟขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะมีแรงที่มีแรงเทขายพอสมควรที่ที่จะผลักดันกราฟให้ลงไปเนี่ยไม่ไปโดนเส้น เอส แอล นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่ากราฟจะขึ้นมาเส้นที่สองไหมนะครับ ถ้าขึ้นมาเส้นที่สองเนี่ยผมก็จะเปิดอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ กด sell ไปนะครับ ซึ่งการตั้ง เอส แอล นะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งแบบว่ามามาที่พอร์ตลงทุนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ กดพอร์ตลงทุนนะครับ แล้วก็ กดตำแหน่งแบบว่าดำเนินการอยู่นะครับ ก็คือออเดอร์ที่เราเปิดอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาด้านล่าง นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ฟันเฟืองตัวนี้แล้วก็กดไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที พี นะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ใส่ตัวเลขไปเลยนะครับว่าอยากจะ ที พี เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาดทุนนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ราคาไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้ง เอส แอล แล้วก็ ที พี ได้แล้วนะครับ ตัว Bitcoin เนี่ยมันก็จะมีคูณร้อยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเทรดแบบสายซิ่งเนี่ย ซึ่งมันก็จะได้กำไรมากขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่ามันคูณร้อยนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเทรดดูนะครับว่า Bitcoin คูณร้อยเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งระบบเทรดก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะใช้เทคนิคเหมือนเดิมเลย ผมก็จะตีเส้นเหมือนลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็รอกราฟให้ไปบริเวณโซนแนวต้าน เอช โฟร์ นะครับ ผมก็จะกด sell นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองไปวิเคราะห์กันนะครับว่า กราฟเดี๋ยวจะขึ้นไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกด time frame เอช โฟร์ ก่อนนะครับ เนี่ยผมก็จะตีเส้นไปนะครับ ตีทั้ง บริเวณราคาสูงสุดของแท่งนี้นะครับ แล้วก็บริเวณราคาต่ำสุดของแท่งนี้นะครับ เพราะว่าแท่งนี้เนี่ย ทั้งราคาต่ำสุดหรือว่าสูงสุดเนี่ยมันครอบคลุมแท่งเทียนปัจจุบันอยู่นะครับ ผมก็จะใช้แท่งนี้เป็นหลักนะครับ ผมก็จะตีเส้น ผมก็จะตีเส้นไปทั้งบนและล่างเลยนะครับ มันก็จะมีแท่งเทียนนี้เนาะที่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะตีไปอีกแท่งหนึ่ง นี่ผมก็ตีแท่งนี้ไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปผมก็จะรอราคาขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วผมก็จะกด order sell นั่นเอง เดี๋ยวผมไปดู time frame ที่เล็กลงนะครับ เอ็ม สิบห้า เนาะ โอเค นี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจะสามารถ confirm ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งการ confirm เนี่ยผมก็จะใช้เส้น speed line นะครับ หรือว่าเส้น trend line นั่นแหละนะครับ นี่ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้ ในการตีเส้นนะครับ ซึ่งถ้าดูจากโซนเขาเรียกว่าถ้าดูถ้าดูจากเทรนเนี่ย ตอนนี้ราคามันก็มาชนเส้น trend line แนวต้านพอดีเลยนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง เนี่ยมันมาชนเส้นนี้พอดีเลยนะครับ ถ้ากด sell เนี่ยก็มีโอกาสได้เปรียบนะ แต่ว่านะครับ แต่ว่า time frame แนวรับก็เหมือนกันนะ ผมคิดว่ามันน่าจะแตะเส้นเหมือนกัน มันเหมือนมันหลุดเส้นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเนี่ย ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเลือกลงทางไหนนะครับ ตอนนี้มันทำเหมือนลักษณะเป็น symmetrical triangle นะครับ หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แหละนะครับ สามเหลี่ยมทำกรอบแคบมาเรื่อยๆนะครับ ต้องรอดูว่ามันจะเลือกทางไหนนะครับ ถ้าเลือกทางนั้นเนี่ย เราก็ sell ตามลงไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าเลือกขึ้นไปเนี่ย เราก็กด buy ตามขึ้นไปก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่ากราฟจะไปทางไหนนะครับ ถ้าดูจากกราฟตอนนี้ก็เลือกทางแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ตอนนี้กราฟเลือกลงนะ ต่อไปผมก็จะเทรดหน้า sell นะครับ ผมก็จะรอดูนะครับว่ากราฟเนี่ยจะเขาเรียกว่า pull back กลับขึ้นไปตอนไหนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่ออเดอร์นี้ใกล้ ที พี แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่ากราฟเนี่ยจะลงมาตรงนี้ตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดอีกออเดอร์หนึ่งนะ ซึ่งผมจะต้องใช้ตัวคูณเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันบวกน้อยมากเลยนะครับ บวกแค่เท่านี้เอง เดี๋ยวออเดอร์หน้าเนี่ยผมจะลองใช้ตัวคูณเยอะกว่านี้นะครับ เพื่อให้ได้กำไรเยอะกว่านี้เนาะนะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันเนี่ย ถ้าราคาบิตคอยน์ลงมาในช่วงโซนด้านล่างนี้เนี่ย มันก็จะเป็นโซนแนวต้าน เอช โฟร์ นะครับ ที่ผมตีเส้นไปในช่วงแรกเนาะนะครับ ซึ่งถ้ามันลงมาโซนนี้เนี่ย ผมก็จะ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาเก็บกำไรโซนด้านตรงกลางของโซนนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นโซนนี้นะครับ นี่เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะครับ ซึ่งการเก็บกำไรเนี่ยผมก็จะเก็บโซนบริเวณตรงกลางนะครับ ตรงนี้เลย ถ้ากราฟมันมาโซนนี้ปั๊บเนี่ย ผมก็จะ buy ไปนะครับ buy ขึ้นไป เทียบไอ้กราฟเนี่ยมันก็จะวิ่งมาชนเส้นนี้แหละ เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ ผมก็จะเก็บ ที พี ตรงนั้นแหละนะครับ แต่ว่าการตั้ง เอส แอล ผมก็จะตั้งใต้เส้นนี้นะครับ ไอ้เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นแนวรับของ Time Frame เอช โฟร์ เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันลงมาโซนนี้เนี่ยผมก็จะ buy ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ากราฟจะลงมาไหมนะครับ โอเค ออเดอร์นี้ก็ ที พี ไปไปที่เรียบร้อยเนาะนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็หลังจากที่ผมเข้า sell ไปตรงโซนนี้ใช่ไหมครับเนี่ยราคามันก็ทุบลงมาพอดีเลยเนี่ยลงมาโซน ที พี ที่ผมตั้งไว้พอดีเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นมาตรงโซนนี้นะ ผมจะได้กดอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ ออเดอร์ sell อีกออเดอร์หนึ่งแต่สรุปแล้วเนี่ยขึ้นมาโซนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ หลุดมาโซนด้านล่างพอดีนะครับ ก็ ที พี ไปนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่า จริงๆอ่ะผมสามารถเข้า buy ตรงนี้ได้อีกนะครับ แต่ว่าผมเข้าไม่ทันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ากราฟเนี่ยจะขึ้นไปโซนเดิมไหมนะครับ ถ้าขึ้นมาโซนเดิม ก็สามารถกด sell มาได้อีกนะครับ หรือว่ากราฟมันลงมาโซนด้านล่างเนี่ย ผมก็สามารถ buy ขึ้นไปได้อีกนะครับ โซนอีกออเดอร์หนึ่งเนี่ย อย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือ ผม plan ไว้ว่าจะ buy ตรงโซนนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น time frame เอ็ม สิบห้า ก่อน นี่ผม plan ไว้ว่าจะ buy ตรงโซนนี้ เนี่ยโซนนี้แหละ ราคามาทุบมาพอดีเลยเนี่ย แต่ผมเข้าไม่ทันนะครับ สรุปแล้วก็ต้องรอนะครับว่ากราฟเนี่ยจะขึ้นมาโซนด้านบนไหม ถ้าขึ้นมาก็ sell นะครับ หรือว่าถ้าลงมาโซนเดิมเนี่ยผมจะ buy ขึ้นไปเหมือนเดิมเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอดูนะครับว่ากราฟจะขึ้นไปเหมือนเดิมไหม แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ย กราฟเนี่ยไม่ได้ทำ low ต่ำกว่าเดิมนะนะครับทำ low เท่าเดิมเลย เนี่ยแสดงว่ามัน sideway ในกรอบนี่แหละ ในกรอบนี้เลยนะครับ แต่ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปโซนบนเนี่ยต้องเบรกเอาเส้นเนี่ย เส้นสีฟ้าเอ้ยหมายถึงว่าเส้นเส้นสีเหลืองก่อนต้องเบรกเอาขึ้นไปก่อน มันถึงจะกลับมาโซนบนได้เนี่ยโซนนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่เบรกเอาเนี่ยนะครับ แล้วมันขึ้นไปชนเส้นสีสีเหลืองนี่เนี่ย แล้วมันกลับลงมาเนี่ยอ่าแสดงว่าผมอาจจะต้อง sell ตรงโซนนี้แหละ โซนด้านตรงกลางนี้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเพราะว่ากราฟเนี่ยมันเบรกเอาเส้นสีฟ้าไปแล้วเนี่ย มันกลับตัวเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ high ที่มันทำเนี่ย high นี้กับ high นี้ ซึ่ง high นี้เนี่ยมันต่ำกว่า high นี้ด้วย แสดงว่ามันแรงขายเข้ามาแล้วนะครับ กราฟเนี่ยอาจจะกลับตัวเป็นขาลงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูนะครับว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งมาแตะเส้น ใกล้ๆเส้นที่สุดแล้วกันนะครับ ผมก็จะเปิดออเดอร์ sell ลงไปนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆเห็นจากกราฟณตอนนี้นะครับ ราคาก็ได้มาถึงโซน time frame เอช โฟร์ แล้วนะครับ ซึ่งกับเส้นแรกเนี่ยราคาก็ทะลุไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจากไส้เนี่ย ไส้มาทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วก็แบบว่าคือราคามาทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไส้ลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยแสดงว่ามันเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ ซึ่งก็ต้องลองดูนะครับว่าไอ้แท่งเทียนณปัจจุบันเนี่ยมันจะขึ้นเหนือแบบว่าเหนือ high เดิมไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นเหนือ high เดิมเนี่ยก็อาจจะไปต่อนะครับ อาจจะพุ่งไปต่อเลยนะ เดี๋ยวผมก็ต้องลองดูก่อนนะครับว่าปฏิกิริยาของกราฟเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันชนกับ high นี้พอดีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องรอดูนะครับว่ากราฟจะทำลักษณะยังไงนะครับ แต่ถามว่ากด sell ได้ไหม มันก็กด sell ได้นะนะครับ เพราะว่า time frame ใหญ่เนี่ย time frame เอช วัน เนี่ย มันก็ยังคง sideway อยู่นะครับ เนี่ย sideway อยู่ในกรอบนี้อยู่ เนี่ยถามว่าเปิด sell ได้ไหม มันก็เปิดได้นะครับ แต่ถ้าดูลักษณะเนี่ย ราคาไส้นี้เนี่ยทะลุไปแล้วนะ เนี่ยทำ high สูงกว่า high นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้นี้นะครับ ถามว่ากด sell ได้ไหม มันกดได้ครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองดูดีกว่านะครับ ซึ่งราคาที่ผมจะเปิด sell เนี่ย ผมก็จะใช้จำนวนทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตัวคูณเนี่ยก็จะเป็นคูณ หนึ่งร้อย นะ จะค่อนข้างที่จะตัวคูณสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนทุนน้อยเนี่ยก็สามารถใช้ตัวคูณน้อยกว่าเดิมได้นะครับ นี่ผมก็จะกด sell ไปนะครับ เดี๋ยวต้องซูมไปดู time frame เล็กกว่าเดิมนะครับ เพื่อดูปฏิกิริยากราฟว่ากราฟเนี่ยจะทุบลงไหม ซึ่งการเก็บกำไรผมเนี่ย การตั้ง เอส แอล ก่อนนะครับ การตั้ง เอส แอล เนี่ย ผมก็จะตั้งเหนือจุดเข้าไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ จุดประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้อง สามร้อยห้าสิบ จุดด้วย มันโดยปกติแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าสวิงของกราฟนะครับ สวิงเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ โดยปกติทั่วไปนะ แต่ ในเรื่องของ Bitcoin เนี่ยก็อาจจะสวิงเยอะกว่านั้นถ้าอยู่ในช่วงข่าวนะครับ หรือว่าในอยู่ในช่วงที่แบบ volume ค่อนข้างผันผวนเนี่ยก็อาจจะเยอะกว่า สามร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งผมก็จะตั้งนี่แหละครับ เหนือเส้นสีฟ้าเนี่ย ผมก็ตั้ง เอส แอล เหนือประมาณโซนนี้เลยนะครับ ก็คือเอาให้เหนือ high นี้ไปก่อน เดี๋ยวผมก็ตั้งประมาณโซนนี้นะครับ ซึ่งการตั้ง เอส แอล นะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งได้โดยการกดตรงนี้นะครับ เนี่ยพอร์ตทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาที่ออเดอร์ที่เพื่อนๆเปิดอยู่นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีฟันเฟืองตัวนี้เนาะ เพื่อนๆก็กดรูปตรงฟันเฟืองอันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการใส่กำไรแล้วก็ขาดทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งกำไรขาดทุนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดเป็น ตัวเลขได้นะครับ อาจจะเป็นราคาของ Bitcoin เงี้ยเพื่อนๆก็ใส่ไปนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ถ้าว่าเพื่อนๆแบบอาจจะได้กำไรแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเพื่อนก็ใส่เป็นตัวเลขไปนะครับ แต่ผมจะใส่เป็นราคาของสินทรัพย์นะครับ โอเค กำไรเนี่ยผมก็จะตั้งไว้ที่โซนตรงกลางนะครับ ก็จะอยู่ที่ ราคา สองเก้าศูนย์หกห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วน เอส แอล เนี่ยผมก็จะตั้งโซนนี้นะครับ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ จุดเป็นต้นไปนะครับ ก็จะประมาณตรงนี้ นี่แค่นี้ก็ จะได้การตั้ง เอส แอล แล้วก็ ที พี แล้วนะครับ ต่อไปก็มาดูกันนะครับว่ากราฟจะลงมาโซนนี้ไหมนะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นไปอีกเนี่ยก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหน้า buy ทันทีเลยนะ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะเพราะมันสูงกว่า high เดิมแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ที่ผมกด sell เนี่ยเพราะว่า มันยังคงเป็น sideway อยู่นะครับ ถ้าดู ในโซนนี้เนี่ย time frame เอช โฟร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด time frame เอช โฟร์ ให้ดูนะครับ time frame เอช โฟร์ เนี่ยก็ยังคง sideway อยู่นะครับ เนี่ยมันก็ยังคง sideway แบบมันก็ยังอยู่ในโซนแนวต้านของแท่งเทียนนี้อยู่เนี่ยนะครับ มันอยู่ราคาแบบปลายไส้พอดีเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ย ผมเทรดโซนเทนนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงในการแบบว่ากราฟมันจะกลับตัวขึ้นไปอยู่นะครับ ซึ่งถ้ามันทะลุเส้นสีฟ้าขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นหน้า buy ทันทีนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงมาลองดูกันนะครับ ว่ากราฟจะกลับตัวลงมาไหมนะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้ก็กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมคาดหวังไว้นะ <laughs> ซึ่งโซนนี้แหละนะครับ โซนนี้แหละก็จะเป็นโซน เอช โฟร์ นะครับ มันก็จะมีเนี่ยก็คือมันจะมีแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ซึ่งถ้ากราฟเนี่ยมันมาโซนนี้เมื่อไหร่เนี่ยเห็นไหมมันจะทิ้งไส้ไปเลย มันก็จะย่อตัวมาแบบเนี้ยนะครับ นี่มันมันก็จะทิ้งตัวมาแบบนี้เลยนะ บางครั้งนะครับ ยิ่งถ้าเป็น time frame day เนี่ย ถ้าผมตีเส้นไปใน time frame day เนี่ย มันก็จะมีแบบว่าแรงแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ นี่ถ้าในกรณีแบบนี้เนี่ยก็สามารถเทรด sell ได้นะครับ ถ้ามันเป็น sideway แบบเนี้ย เนี่ยนะครับ sideway ในกรอบโซนเนี่ย ถึงแม้มันจะ time frame day เนี่ย แท่งเทียน day เนี่ยจะเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าดูไส้ในมันในทีเนี่ย อย่างเช่น time frame เอช โฟร์ เนี่ย มันเป็น sideway เป็นแท่งเทียนที่แบบมีเนื้อค่อนข้างที่จะเล็กเนี่ย อย่างเช่นเนื้อเล็กแบบเนี้ยนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของ sideway ที่แรงซื้อแรงขายเท่าๆกันนะครับ เราสามารถเทรด sell ได้ แล้วก็เทรด buy บริเวณด้านล่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับอ่ะซึ่งเทคนิคหารายได้จากการเทรดบน ไอ คิว Option ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจแบบว่าอยากเทรดสั้นแบบผมเนี่ย ผมก็จะเป็นสาย scalper นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเรียนรู้ในการสร้างรายได้แบบนี้เนี่ย ก็ฝากกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ซึ่ง อี พี หน้าๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการสร้างรายได้บนการเทรด ไอ คิว Option อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ส่วนใครถ้าอยากเปิดบัญชีกับ ไอ คิว Option นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างบนช่อง description ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ